สวัสดีครับอยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำ story ที่บึงมักกะสันกันนะนี่ผมเตรียมถุงไปใส่ปลาแล้วล่ะ เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับ ว่าบึงมักกะสันมีปลาไหมหรือว่ามีอะไรไหมเดี๋ยวเราจะไปจับปลากันนะครับ ไปพร้อมกันเลยนะครับ
ตอนนี้เพื่อนๆคิดว่าบึงมักกะสันอยู่จุดไหนของกรุงเทพแล้วก็จะเดินทางไปยังไงนะฮะ ดูคลิปผมจบก็จะเดินทางถูกเลยนะครับ อันนี้คือเราจะอยู่ตลาดห้วยขวางนะครับ ผมใช้เส้นทางตลาดห้วยขวาง ผมขออนุญาตใช้ความเร็วคลิปเป็นคูณ2เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเดินทางแบบว่าได้เร็วขึ้นแล้วก็สะดวกสบายขึ้น แล้วผมก็จะพากระหว่างทางไปเรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วก็ จะได้ไม่หลงทางนะ สองฝากฝั่งเป็นตลาดสดห้วยขวางเลยนะครับ ถ้าใช้เส้นทางประชาสงเคราะห์นะฮะ นี่ ซ้ายมือจะเป็นโรงเรียนแล้วก็เป็นตลาดสด นี่ตลาดสดตลาดใหญ่เลยนะครับ แล้วเราจะไปเจอสามแยกใหญ่อยู่ข้างหน้านะฮะ ถ้าตรงไปเป็นอินธรรมระนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายมาทางเส้นประชาสงเคราะห์นะฮะ ถ้าตรงไปจะเป็นมหาวิทยาลัยหอการค้าแล้วก็อินธรรมระนะฮะ ออกสุทธิสารได้นะครับ แต่เราเลี้ยวซ้ายมาเส้นประชาสงเคราะห์เรื่อยๆครับ จากนั้นเนี่ยขับเรื่อยๆเลยฮะ จนจะมีแยกอยู่ แยกหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าแยกหอนาฬิกาห้วยขวางนะครับ เราก็วิ่งตรงไปเหมือนเดิมนี่แหละครับ ไม่ต้องเลี้ยวไหนเลย วิ่งไปตามทางเลยฮะ พอวิ่งไปตามทางก็ เข้าสู่ถนนประชาสงเคราะห์เหมือนเดิมนะครับ ไปเรื่อยๆฮะ มีหมูกระทะด้วยนะ <laughs> เจ้านี้มีหมูกระทะที่ผมชอบกินด้วยนะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆนี่แหละ เนี่ยหมูกระทะจะอยู่ข้างหน้านะครับ ประชาสงเคราะห์29นะครับ ถ้าใครมีเวลามาย่านห้วยขวางนะฮะ หรือว่า มาแวะแถวนี้อย่างเงี้ย หรือว่าอยากจะไปบึงมักกะสันอย่างเงี้ยครับ ก็ตามเส้นทางที่ผมบอกได้เลยนะครับ เราก็จะขับไปเรื่อยๆของเรานี่แหละ จนสุดเส้นประชาสงเคราะห์เลยนะ จะเป็นเจอสี่แยกใหญ่แล้วเราก็ข้ามแยกไปก็ถึงบึงมักกะสันแล้ว คือง่ายๆ ฝั่งขวามือเป็นวัดหลวงพ่อเณรค่ะ ไม่ทันละ <laughs> ผมใช้ความเร็วคูณ2นะฮะ ก็เลย เร็วนิดนึง นี่เป็นประชาสงเคราะห์23แล้วครับ ประชาสงเคราะห์23 ประชาสงเคราะห์21นะฮะ แล้วก็ ไปบรรจบกันที่3แยกประชาสงเคราะห์14นะครับ อันนี้เราก็จะไปเรื่อยๆของเราแล้วล่ะ ขับตามทางนี้แหละครับ อันนี้ผมขับตอนประมาณ5โมง 5โมงครึ่งนะครับ รถก็จะประมาณนี้ รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับวันนี้ เหมือนคน ไม่เลิกงานกันมั้ง แต่ปกติรถติดนะฮะ ผมใช้เวลาขับประมาณ 10 กว่านาทีได้นะครับ 10 11 12 นาทีได้นะฮะ ถ้าดูเวลาตามกล้องในเวลาความจริงนะครับ พอผมย่นมาใช้ความเร็วคูณ 2 ก็เหลือ 5 นาทีกว่า นี่ อันนี้เขาเรียกว่าแยกประชาสงเคราะห์ลงน้ำนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายมาถนนประชาสงเคราะห์เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราตรงไปจะเป็นกทม2 แล้วก็ถนนวิภาวดีนะครับ แต่เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลย ถ้าใครดูคลิปผมจบนะครับ ดูคลิปผมจบแล้วก็มาบึงมักกะสันคือแบบง่ายๆเลยนะฮะ นี่ เป็นซอยโรงเรียนนะครับ แล้วก็เราจะไปบรรจบกับตลาดสดดินแดงนะครับ อันนี้คือตลาดสดดินแดง ตลาดแบบใหญ่เลยนะฮะ มันจะมีตลาดใหญ่ก็คือตลาดดินแดง ตลาดห้วยขวางนะครับ ที่ใหญ่ๆในย่านเนี้ย ขายส่งขายปลีกอยู่ในนี้หมดเลย อันนี้ก็เป็นประชาสงเคราะห์ละ มันจะสุดประชาสงเคราะห์แล้วนะครับ สุดนี้ก็ไปเจอไฟแดงแล้ว พอสุดไปเจอไฟแดงก็ข้ามแยกนี้ไปก็คือจบ ถึงเลยนะฮะ ใครที่อยากจะมาจับปลานะ เขาบอกว่าอาทิตย์หน้าจะปิดประตูน้ำอีก ก็เฮ้ย อยากมา เตรียมถุงมาแล้วเนี่ย อันนี้ก็เตรียมถุงมาแล้วเนี่ย <laughs> นะฮะ เพราะว่าเขาจะปิดประตูระบายน้ำเป็นแบบว่า มันจะมีอาทิตย์ของปิดประตูระบายน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูวันนี้ก่อน ว่าเราจะเอากลับบ้านกี่ตัว <laughs> ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นนะ เนี่ย ใกล้ถึงแล้วนะ ใกล้ถึงแล้ว อันนี้ก็ถ้าข้ามมานะครับ จากสี่แยกประชาสงเคราะห์เรานะฮะ ก็จะเป็นราชปรารภแล้วครับ เส้นนี้มันจะไปบรรจบกับราชปรารภได้ นี่ถึงแล้ว เดี๋ยวเราหาที่จอดรถแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมก็จอดแปะๆมั่วๆอย่างเงี้ยแหละ ไม่โดนขโมยหรอก
นี่เลยครับ เรามาจนถึงบึงมักกะสันแล้วนะตอนเนี้ย เราใช้เส้นทางประชาสงเคราะห์ครับ แยกประชาสงเคราะห์บนแม่พระ ก็ มันมีทางลงหลายหลายทางมาก คือผมพร้อมมากแล้วเนี่ย เอาอีแตะมาด้วย <laughs> เดี๋ยวเรามาอัปเดตสดๆกันนะเมื่อวานคนเยอะมาก เมื่อวานคนเยอะ มีรถตำรวจมี มูลนิธิเข้ามากันรถให้นะเพราะว่ารถเยอะ เหมือนเขาปล่อยน้ำฮะฟังเสียงปล่อยน้ำ คนกำลังมุงกันอยู่เลย ข้ามแป๊บหนึ่ง อ๋อปล่อยน้ำแล้ว หรือเปล่า คนมาดูก็เยอะนะคนมาตกปลาก็เยอะ ไม่มีใครเลย <laughs> ไม่เห็นเหมือนเมื่อวานเลย ไม่มีคนจริงๆด้วย โอ้สงสารปลาเสียดายปลาปลาตาย ขาวๆนี่ปลาหมดเลยนะครับ ปลาหมดเลยอ่ะ เหมือนเขาปล่อยน้ำแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูพี่ๆเขา ดูรอยซากอารยธรรมนะฮะเกล็ดปลา ซากโคลนซากอะไรเต็มเลย เหมือนปลามันน็อกน้ำอะค่ะ โหสาวถุงมาเนี่ย <laughs> ก็ยังมีคนมาตีเบ็ดอยู่ โอ้ไม่เยอะเหมือนเมื่อวานแล้วอะ วิแต่ซากปลาเต็มเลยนะ อันนี้ก็ เส้น ราชปรารภนะครับเมื่อวานผมผ่านมาเส้นนี้แหละ ผมว่าเอ๊ะรถติดอะไรกัน ผมดูในข่าวเที่ยงคืนรถก็ติดอยู่เลยนะฮะ เนี่ยเขาก็ชะลอดู มันก็ไม่เหมือนเมื่อวานแล้วอะ ข้างล่างก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งก็ไม่ต้องลงแล้วล่ะ <laughs> เนี่ย อันนี้ก็ปลานิลนะครับเนี่ยไม่ใช่คางดำนะ ตัวใหญ่อยู่นะฝ่ามือผมอ่ะ ไปซื้อตลาดสดก็60 80ได้นะ คือมันเยอะจริงๆนะ เนี่ย น่าจะเยอะจนแบบ เขากลับไม่หมดหรือเปล่า นะวันนี้เขาปล่อยน้ำเหรอครับ
ปล่อยแต่เช้าแล้ว
อ๋อ ปล่อยแต่เช้าเลย
ไม่รู้นะ เห็นข่าว
ผมก็มาจากข่าว <laughs> แต่เมื่อวานผมผ่านตรงนี้อยู่ ผ่านตรงนี้โอ้ทำไมรถเยอะจังเลยเขาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ปลามันน็อกลงมา
โอ้เสียดายเนาะลอยเขื่อนเลยนะนั่นน่ะ
ผมว่าไปฝังประมาณ2-3 ตัน
2-3 ตัน โอ้
ตาย เดี๋ยวขึ้นมา
<laughs> นึกว่าจะเหมือนในข่าวสาวถุงมาเลยนะ <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรแต่ก็มีคนมา ขับรถมาดูเรื่อยๆนะ มันลงยังไงอะ ผมยังหาวิธีลงไม่ได้เลย อันนี้คืออัปเดตล่าสุดนะครับวันหวยออกนะฮะ16 เดือน 7 2567นะฮะ เหมือนเขาปล่อยน้ำแล้วอะ เหมือนเยอะมากเลยอะเมื่อวานนี้ปลาตรงนี้เต็มเลย ในข่าวนะ ดูตอนนี้ไม่มีอะไรเลย กลับ <laughs> อัปเดตล่าสุดไปกลับ เมื่อเฮิน ปิกเฮิน กลับบ้านนะฮะ <laughs> นี่เลย มีเจ้าหน้าที่มาติดป้ายนะฮะบ่อลึก27 เมตรห้ามเข้านะฮะ เมื่อวานน่าจะมีคนมาปีนอ่ะ กลับบ้านกันดีกว่า ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ดูต้นทางน้ำนี่ไหลเชี่ยวเลยฮะ เพราะว่าเห็นที่ในข่าวบอกว่าเขาปิดประตูระบายน้ำพอปิดประตูระบายน้ำอ่ะ ปลาก็ขาดออกซิเจนเงี้ยปลาก็ ว่ายเข้ามาต้นน้ำอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเกิดอาการน็อกน้ำกันเกิดขึ้นคนก็เลยแห่เอาสวิงเอาตะกร้ามา เห็นลุงบอกว่าเอาไปเป็นตัน2 ตันเลย ก็เลยหู อีเราก็อุตส่าห์เอาถุง จะทำปลานึ่งสักหน่อย <laughs> โห ไม่ได้อะไรเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะฮะเดี๋ยวหาวิธีข้ามถนนก่อน รถก็เยอะเหลือเกิน อุตส่าห์เตรียมถุงมานะเนี่ยโอ้โหจะกลับเอาปลากลับไปให้เมียทำปลานึ่งสักหน่อย แต่ก็มีคนมาดูเรื่อยๆนะ แต่ก็ไม่มีอะไรจริงๆด้วย ใครที่คิดจะมานะฮะไม่ต้องมาแล้วนะใครที่เตรียมสวิงเตรียมถุงเตรียมอะไรอ่ะ ก็ไม่ต้องมาแล้วนะ คือมันไม่มีอะไรเลย <laughs> ประมาณนี้แหละ story อัปเดตล่าสุดนะครับผมก็มาถ่ายลงเป็น story ประจำ vlog แล้วก็เล่นๆของผมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ